เจ้า อ่า ชลีพร ยอดฟ้านะเจ้า จากจังหวัดพะเยาเนาะ วันนี้ เอ่อ สี่ฐานที่เราไปเนี่ย อ่า ก็รู้สึกว่าประทับใจทุกฐาน แต่ อ่า ประทับใจเรื่องอะหยังก็คือ อ่า ในการดูแลสุขภาพของการกิน ด้วย ด้วยการกินเป็นยาเนาะ อ่า ฐานที่ประทับใจก็คือในเรื่องของ อ่า ข้อมูลที่เปิ้นเก็บข้อมูลของหริภุญชัยนะเจ้า มันเป็นเรื่องที่ดีเนาะ ถ้า ถ้าเราบ่มีข้อมูลแล้วเราบ่เก็บไว้เนี่ย แหมน้อยลูกหลานก็จะลืม อยากรึเนี้ยไปเรื่อยเรื่อยแล้วก็อยากรึบ้านตัวเก่ามีตัวนะเจ้า ก็ อ่า สำหรับเรื่องที่จะนำไปปรับใช้ก็ในเรื่องของข้อ ข้อมูลต่างต่างเนี่ยเจ้า แล้วก็ อ่า ฐาน ฐานที่ในเรื่องของหมอเมืองหยังปุ้นนี่นะเจ้า ในเรื่องของการกินเป็นยา อันนี้ก็ชอบ ชอบ ชอบมากมาก เพราะว่าสุขภาพเราจะดีได้ก็เพราะในเรื่องของการกินตัวนะเจ้า สำหรับของจังหวัดพะเยาเองเนี่ย ก็จะอู้ถึงที่พื้นที่บ้านตัวเก่าเนาะเจ้า เราบ่สามารถอู้แทนคนทั้งจังหวัดได้ อู้ของตำบลแม่ใสนะเจ้า ตำบลแม่ใสยังบ่ถึงขั้นกับเป็นอินทรีย์เตื้อ แต่เป็น อ่า กลุ่มปลูกผักปลอดสารละ แล้วก็มี พี จี เอส มี จี เอ พี มี มีกับเปิ้นหมดละ ไอ้หยังถึงเป็นอินทรีย์ได้ เพราะว่าเราอะบ่ได้อยู่ต้นน้ำเนาะ เราอยู่ เราอยู่ อ่า พื้นที่ติดกับกว๊านพะเยาเนาะเจ้า แต่ว่าพื้นที่ของเราเนี่ย ถามว่าไผเป็นคนทำเรื่องหมู่นี้ ผู้สูงอายุนะเจ้า กลุ่มผู้สูงอายุของเราอะ แต่ก่อนทำเป็นเรื่อง อ่า สวนฮั้วสวนฮี้นะเจ้า ปลูกผักไว้กิน เสร็จแล้วก็มีเหลือก็แบ่งปันแล้วก็ไปขาย กาดของเราอยู่ที่อยู่ ณ วัดเนี่ย ก็จะมีเฉพาะเลยว่า เออ ถ้าอยู่ในกลุ่มเนี่ยมาขายตรงนี้ได้ แต่ถ้าคุณบ่ได้อยู่ในกลุ่มห้ามมาขายกาดของเรานะ เนี่ยนะ อันนี้เป็นข้อตกลงกันก็จะขายตรงนั้น แล้วก็สิ่งที่ทำอีกอย่างหนึ่งก็คือการอนุรักษ์พันธุ์พืชเก่าเก่าเนี่ย ที่ ที่มันใกล้จะสูญหายหรือลืมเลือนไป แล้วก็ละอ่อนสมัยใหม่บ่รู้จักเนี่ย เราก็จะอนุรักษ์ไว้ ก็ในเรื่องของการเก็บเมล็ดพันธุ์ แล้วก็ทำในเรื่องบ่ใจ้ก้าผักอย่างเดียว เรายังทำในเรื่องของ ของ ของเลี้ยงปลา เลี้ยงไก่เนาะ ก็คือความมั่นคงทางอาหาร ทุกทุกอย่าง กินผักอย่างเดียวเดี๋ยวบ่มีแรงเนาะ ต้องกินปลา กิน กินไก่ตัว กินไข่ตัว ก็ปีที่แล้วเนี่ย อ่า ทางกลุ่มก็ อ่า ได้รับงบประมาณจากเกษตรแปลงใหญ่มาเนาะเจ้า มีเครื่องไม้เครื่องมือค่อนข้างพร้อม แล้วก็ อ่า หวังว่าครั้งหน้าถ้าจะไปแอ่วพะเยากันเนาะเจ้า ไปก่อ <laughs> เจ้า เจ้า ขอบคุณเจ้า